สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่พื้นที่วัดป่าโนนสวรรค์นะครับ เป็นการปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลนะครับ เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ มื้อนี้วันที่ 28 กรกฎาคมครับ 2567 นะครับ ขออนุญาตพี่น้องนะครับ ช่วงนี้สิบ่ทันได้ปลูกนำหมู่ ผู้ขุดก็ขุดไป เป็นจิตอาสาพี่น้องบ้านยางดอนะครับ ร่วมกัน ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันหลายนะครับ เพิ่งจะเสร็จพิธีที่อำเภอทุ่งเขาหลวงนะครับ เพิ่งจะเสร็จมานะครับ อ๋อ มีหมู่หนึ่งมานำผู้หนึ่งอยู่ครับนี่ เสื้อสีส้มๆ นี่ครับ คุณพ่อไพรัตน์ อดีตผู้ซอยนะครับ อดีตผู้ซอยหมู่ที่ 1 นี่เพิ่นมาหว่านข้าวไว้สิเอาแนวครับเนี่ย แต่ว่าก็พอดีก็เลยไถ ทาง สบต. สุริยานะครับ มาไถ ไถไว้แต่ออกมาพร้อมกัน เก็บไม้ซอยกันอยู่อำเภออยู่หั่น
อบต. เตรียมน้ำเตรียมในไว้ค่ะแม่ คนซื้อกันนี่ทีนี้จ้า เอาซื้อกันน้ำแนวนั่นน่ะ อันมีผู้อุปถัมภ์น้ำในไป
นี่ต้นหยังพี่ดาว ต้นยาง
กะยอม กะยอม
ไหน
อันนี้กะยอม
บ่
อันนั้นยาง
ไม้พะยอม
กะยอมปลายจะมนมน
ปลาเห็ดหน้าแหละ
นี่ต้นยางครับ หาเบิ่งยากแล้วครับ ซุมื้อนี้ ตัดถิ่ม
ตัดถิ่มเฮ็ดเหี่ย
ตัดขาย นี่ไม้ตะเคียนครับ
ที่ไหนตะเคียน
นี่เด้
โอ้ นั่นเด้ตะเคียน
แม่น
ของเป็นสันติตะเคียน
ข้อยก็ว่าจะถาม
ต้นแคนนั่นล่ะ ต้นตะเคียน
ตัวเสนอ
นำเจ้าล่ะพี่สุภา
พ่วงคนว่า
โอ้ย สามล้อพ่วงคนหมู่หนึ่งคนน่ะ เอามาก็บอก
ขอมาอยู่ไหน
แล้วมึงมีคัตเตอร์มันให้นำเนี่ย
เออ สีกเอาโลด เอาลงทั้งถุงโลด บ่ตาย เอาลงทั้งถุง
มันสิหัก มันสินั่น
เอาก้นมันออก
บ่ตายแล้วก็บ่ใหญ่
พื้นที่ประมาณ 2 ไร่เศษๆ นะครับ ที่ไถไว้
ขาดอย่างเดียว เฮาขาดพวก
แต่ว่ามาปลูกป่าเนาะ เอาไว้เตรียมอุปกรณ์มานำ
ไปทางพุ้นจักหน่อยครับ ไปทางอดีตนายก เดี๋ยวสิได้
โอ้ย เกิบคือเป็นตาเด่น
ปลูกซอยเพิ่น เกิบหยัง เกิบใส่
เพิ่นไปหลายๆ หม่องเนี่ยเด้อ เพิ่นใส่รองเท้าสีขาว
เกิบใส่ทำงานดินี่ เกิบใส่ทำงานดิฟูนี่
เอ๊ะ มันไม่ใช่แล้วนะ
ใช่ บ่ใช่จั่งใด เดี๋ยวมันก็ดำไปเอง
ดี
<laughs> นี่บ่ พ่อใหญ่โนดกับไอ้ อสม. ยอดนี่ยังซื้อกันนี่ อดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเตือไทยครับนี่ ท่านประเวศ นิลดอนหวาย
เอาเพิ่นก็ให้ปลูกคือกัน บ่แม่นบอกบ่ได้สับวางบ่เด้
ปลูกซื้อกันนั่นละ บ่เป็นหยัง เอาโลด
สิรอดจักต้นบ่ล่ะ อยากให้มันงามๆ สิ
รอด ก็มาดูแลตัวเนาะ
ไปห่วงแต่ขัดตกหมู่แนวกินจังสิเป็นยาก พวกย่าง
ประธาน อสม.
ข้อยรถเมื่อยแล้วล่ะ เออ
เนี่ยครับ มาสุดแถวนี้แหละครับ หลังกุฏิพระอาจารย์เจ้าอาวาส ตั้งไว้ก่อนครับ มื้อนี้อากาศดีครับ ฟ้าครึ้ม ฝนปรอยๆ ช่วงเช้านะครับ หันหน้ามาทางนี้แหน่เด้อยามขุดอ่ะ เอาแตะก้นมาให้เพิ่นเบิ่งหลาย เพิ่นเบิ่งอยู่เด้นี่
ดากใหญ่ก็เลยโก้ดาก เสียงในฟิล์ม เนี่ย
เอาวันนี้ละ ซอยมา
เฮ้ย เดี๋ยว ร้านเจ้าว่านโทรมาเสียบเสียบไป ไผ จ้างช่วงเที่ยงที่เราไปกินข้าว ฟ้าลง ถือแต่เฉียดเฉียด ถ้าเดี๋ยวเราบ่ลง โอ้ มันช่วงเที่ยงนะ มันอีหลีซื้อเท่านะ พอดีที่ไปกินข้าว
ฟ้าแห้ง ฟ้าแห้ง ฟ้าเลี้ยงกันเนาะ
เออ
ฟ้าฝนบ่ตกกันเนาะ
ทีนี้นั่น ถ้าอยู่มันถือไปปลาย มันจะมันเลยบ่ได้บ่ลง ถูกไหม แดงผ้าคนหนึ่ง ชวนเอา
หมู่ไม้กิน หมู่ไม้กินไป พวกมันนั่นก็เอามาสับปลาได้ หมู่ไม้น้อย พวกติ้วพวกหยัง
พ่อผู้เฒ่าคนว่า
พวกขามป้อม
ทำไมแหลม ถ้ามันลือเทือเท่า เท่าถอนใหญ่ไปแม่นนี้เนาะ มันลือเทือเท่ามันอันตราย
ลูกเราจะมุ่นพระอาจารย์เจ้าอาวาสมาปลูกน้ำเนี่ย เห็นผมบ่ครับ ผมอยู่นี่ครับนี่ จิตอาสาเพิ่นบ่ใส่ เพิ่นบ่ชูสองนิ้ววะ แต่ว่าบ่แม่นหยังดอก บ่ได้สวมหมวก เดี๋ยวคือบ่ม่วนเพิ่นมาปลูกนำแน่ไก่ คือบ่ม่วนหลวงพี่ขาวมานำแน่ อยู่ไส
ผมมาคนอยู่นี่
ในเจดีย์บ่
นั่นมันเดี๋ยวผม
เพิ่นอยู่ในเจดีย์บ่
ครับ
หลายบ่ คนใหม่แหลมทอง ฮะ กูก็หมดพู้นแล้ว 400 กับอีก 30 เหรอ 430 บ่มาหาโหดอก น้ำสารคาม เอา มา มาคู่มา ร่วมด้วยช่วยกันครับ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พวกใหม่อยู่ไสลูก
รัชกาลที่10นี่ ขนไม้เรื่อยอยู่ปลัดที่เอาไม้เรื่อยอยู่
เนี่ย เจ้าก้นไว้แล้วผมไปปลูกเลยบ่
แม่นปลูกไรมานำเมียภาพ
โอ้
ไปเขากล้องให้ได้ก่อนนะ
ล้างไง
สวัสดีครับบางที แม่นตัว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
เออว่าไปว่าไป
ปลูกปลากันนะครับ
หมู่บ้านนี่ ทีมคณะบอลไปชนะเขาว่าปีหนึ่งเขาค่าใจอยู่แล้วนี่พอนะ
ฮะ
แม่นวะ ชนะเขาเจ้า4-1กันวะ
แมน แมน
ค่าใจเลย
ข้าใจ พอสมยศกับพ่อใหญ่อันนั้นเกือบเป็นใส่กันวะ
แล้วไผ
พ่อใหญ่อิหยังคู่หรือหยังอั่นผู้เฒ่าๆอะเตะ
ผู้เตี้ยวะ
เออ
น้อยๆเตี้ย
ตันๆนั่นแหละ เห็นหน้าใหม่ๆพอสมยศ เบียดกันอยู่จังได๋ไป อันนี้กันอยู่
เสียมตรงนี้ขุดดีเดี๋ยวของผู้ใด น้ำนักๆทางพริกทางพริกนั่นเอง ประธาน เก็บภาพนิ่งนำเลยเด้อ เก็บภาพนิ่งให้ลุงนำเนี่ย ไปหลายรถ ประธานละทายนำ
บ่พกโทรศัพท์
เอา หมู่นี่ยูทูบบ้านี่บ้าอย่างเดียวเด้นี่ คือห่างแต่ยอดช่อง นี่
3 เมตรเนาะ
เป็นเอา2 เมตร
นี่
เออ
ประมาณว่า3
ไม่ว่า
พูดแล้ว
มาเอาเลยเอาไม่ซื้อกันพูดอย่าง นำ
คนรอดคนรอด คนรอด
เสียงผู้ใดเสียงคือสุริยา มันคือว่าจะเอารถพ่วงมาพ่วงขางมา ต้นไม้400ห้วย ปลูกหมดบ่เดี๋ยวนี้
เอ๊ะสีกันพอดีนี่คือขาเจ้านี่
อันนั้นมันจ่อเด้
เอาบ่
นี่2 เมตร บ่เป็นหยังพูดไปรถ
ตั้งไทยหัวพี่หวังเรียกอะไร
เดี๋ยวบ่บุกไปพักที่ต้น
เพิ่นว่าให้ปลูกพะยูงใกล้ๆกุดคนที่มาลักตัด หวังสักแนวร่วมที่มาลักตัดหมด
โอ้ย สองหาคุณเขาเท่าไทยไม่ใช่แนวอื่นละ
มันแม่นบ่บัว
ไม้พะยูงข้างหลังว่าติ
ต้องบ่ประเทศเฮาบ่ใช่เด้อพี่เบียด แต่ว่าประเทศอื่นเขาเอาเนาะ เฮ็ดแม่นคือกากเลยตัวเฮานี่
ผมบ่อยู่นำกล้องนะครับ บ่ฮู้ว่าผู้ใดเขามาเบิ่งเนี่ย ขอบคุณทุกท่านครับ
เอ้า เพราะว่ามันกล้องยิงไล่แม่นคนกล้องกดเบิ่งอยู่หั่น บ่ได้แต่มันถ่ายยูทูบ มีหำมึง
อบต. เว้าดีๆ เด้อ เขาได้นั่น เขา
เอาสิเป็นหยัง
โอ้ย ไปหาผู้ใหญ่บ้านก็ได้ครับบาดนี้ เอา อบต. มาขุดต่อไปเจ้า
บ่ขุดแล้วปลูกเลยดินี่
โอ้ย จอด จอด เอานี่ลานี่ เด็กพ่วงกัน
ไปแม่มือกล้อง
นี่ เอา คู่ไปหยัง นี่ ผมนี่ฟังเนี่ย
บ่แตก
บ่แตกหรอกนอกเลย เอาไปส่งโรงพยาบาลเลย
ข้างถึงเลย ฮะ
หึ ขึงเฮ็ดหยัง ขุด ถ้าขุดก็ขุดบ่ตรงหรอก
แม่น
เดี๋ยวเกือบฟาง
ห่วยอาจารย์ โอ้ย
ผู้ใดมีงานเราคือออกมา
เป็นไดผู้ช่วย
งานผู้ใดอีกผู้ช่วย
อยู่ดีมีแฮงบ่เดี๋ยวนี้ อยู่ดีอ่อน อยู่ดีมีแฮงบ่
ไผเป็นหยัง ไผเป็นหยัง
หัวตะเพื่อน
หมอพราหมณ์ครับ กันเห็นหมอพราหมณ์เลยเพิ่นย้านครับนี่ นี่แหละครับ ผู้ไถครับนี่ หมอนี่แหละไถนี่ หมอใหญ่ๆ นี่
รถไถ บนคนไถครับ ทำคนไถเป็นอุปกรณ์การเกษตรครับ
นั่นผู้ใดก่อนนั่น นั่นผู้ใดก่อนนั่น
โอ้ย
ผู้คน อันนั้นผู้คนครับ คนขุดครับ คนนั้นคนขุดครับ
หาต้นหลุมบ่ เก่ง
เอาเลย
เพราะว่ามันหลุมใหญ่แหม
ตามสันดานเจ้าเลย
ไปตามเบ้า ไปตามเบ้า ไปตามเบ้า
ตามถนัดเป็นบ่
ขออภัยครับ สั่นแหน่ มือผมสั่นครับ
ผมบ่ทันได้แก้
แม่น ตั้งแต่เช้ามานี่บ่ทันกินข้าวอยู่ ไปลอยกินข้าวต้มพระอยู่พุ้นล่ะครับ อยู่อำเภอ
ได้เหรียญอาจารย์ต้อมบ่ไปอำเภอ
ท่านได้หยังจักแนว
ดี
บ่ได้ดอก เขาเจ้าเอาไปปล่อยเบิดละ
ปล่อยหยัง
เอาของกูกับปั้นก็ได้ดอก
คุณค่าทางจิตใจเนาะ ของผู้ใหญ่ ของท่านอดีตนายกตัวแห่งหลายไหม หมู่บ้านบ่ได้ไป <laughs> หมู่บ้านบ่ได้ไป ไปอยู่ครับ กำลังไปอยู่
หลายแผง มันก็มีว่างหาเหรียญนะ กันเหรียญเอาไว้ได้นั่นเลยเก่ง
ผมขุดแล้ว ผมขุดแล้ว ว่าหั่นนี่ เดี๋ยวตามให้ เดี๋ยวตามให้ครับ
สองอัน ให้ไปอยู่ในสาม ไปตัวไหนอีกสองอัน รอดอีกสองอัน
เอาจุลงในอันหนองนั่นโลดพ่อหัด เอาจุลงในหนองนั่น <laughs> เออ มันยังสิเกิดดีตัว อ่ะ มาหาแล้วครับ แผนกถ่ายภาพ ถ่ายภาพนิ่งไปไสล่ะ คนเก็บภาพนิ่งไปไสล่ะ
อันนี้กกตะเคียนไปปลูก
ต้นพะยอม
บ่ใส่ใจเลย บุคคลแบบบุคคลแฝงมานี่แหม
เดี๋ยวนี่ปลูกต้นนี้ บนต้นหยังก่อนนี่ มา มา มา
ต้นพะยอม ต้นพะยอม
โอ้ ต้น บนต้นพะยอม
โอ้ แม่น มันเฮ็ดไง มัน
สิปลูกกับเมียนี่แหม บนต้นพะยอม มา
ต้นชนะบ่ ใช่ชนะบ่
เอาเข้ามา เข้ามา
ดาวว่าคือบ่อยากปลูก
บ่ได้ถ่ายภาพนิ่งนี่ ผู้ใหม่ ผู้ใหม่มาถ่ายภาพนิ่งหน่อย ผู้ใหม่
ข้อยคือบ่อยากปลูกนำแท้ ข้อยเปิด
โอ้ย คือวางซั่น
มันเข้าตัว มันเข้าถ่ายทอดสดนี่
คันว่าเปิดก็สิเปิดคักเปิดแน่ว่า
จอกเฮ็ดหั่งอยู่ว่าถ่ายเอาข่อยยักเทื่อ
อันง่ายนะขึ้นเนี่ย
หาผู้ใหม่มาไป
นี่กำลังมา
สบต บ่หยิบอันนั้นมานำเลย สบต โอเคครับ ผู้ใหญ่บ้านพร้อมภรรยาครับ
ต้นนี่ยังก็ต้นพยานรัก
ต้นพยานรัก อันผู้นั้นก็จ่มดีดี จะจ่มอีหยังผู้นั้น คันเพิ่นให้เอามาก็เอามาโลด เป็นหยังสิจ่มอีหยัง
บ่จ่มเฮ็ดไหนเนาะ
มันบ่ได้บุญเพิ่นว่า
แข็งมากก็มาถ่ายรูปจักเทื่อแม่
กกกระบาดนี่หว่า
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมสิปิดถ่ายทอดสด นี่ล่ะกกพะยอม
นี่
แม่น
ก็ลอยลงพะยอมกันวางซั่น คักละบาดนี้
หอมกุ้มวัดอยู่นี่แหล้วเจ้า ย่ำเป็นดอก เออ แม่น ขุมทรัพย์ก็มี
ใส่ขุมทรัพย์
นั่น
ต้นนึงอยู่นี่
ให้หลายกว่าหมู่เด้ มันได้น้อยกว่าหมู่ กกยางที่สูญพันธุ์เขาให้มา เขาเจ้าให้มา ต้นยางได้ 10 ต้น
ข้อยได้ปลูกแล้วต้นหนึ่งแล้ว
นี่
นี่ข้อยก็ขุมทรัพย์ใหญ่ต้นหนึ่ง
นี่บ่ ป๊าด ขุมทรัพย์ใหญ่
ข้อยหมายไว้เด้อนี่ของข้อยนี่ ข้อยจะมาเก็บต้นนี้เด้อ
เออ
ครับ
ฝนคือตกอยู่ เขาว่ามีน้ำมีในวะ
เดี๋ยวผมถ่ายคู่ก่อนนี่ คู่นี่
นั่นดิ พ่อใหญ่ไก่จูงมา หิ้วมานี่
ต้องย้ายไปวางเสาดีแข็งบนหน้าเลยนี่ อยากจะไหลหัวไหลร่วงกันละ
นี่เลยพ่อ นี่เลย สวีทพุ่นเด้ ซื้อน้ำ
มา มา ยับมาพี่ มานี่ ยับมา
ขุดแล้วเหรอมั้ง ขุดแล้วเหรอมั้ง
ถ่ายรูปร่วมกันน่ะ
ถ่ายรูปแล้วก็เมีย
มันสิหนี <laughs> คนสิหนีบ่
ถ่ายรูปแล้วเขาสิเมียเด้
ถ่ายรูปแล้ว
มื้อนี้ก็ประกาศเสียงตามสายอยู่ครับ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประชาสัมพันธ์อยู่ แต่ว่าอากาศบ่เปิดนะครับ มันมืด ฝนก็ปล่อยๆ แต่ช่วงเช้าแล้วนะครับ ก็เลยพี่น้องก็เลยบ่ได้ออกมาหลาย ส่ำนี้ก็บ่เป็นภาระครับ ของแท้ทางนั้น เพราะว่าพื้นที่บ่หลาย เพิ่นว่าส่ำนี้ก็จิบจิบ พี่ดาวรู้จักบ่จิบจิบ
ก็มันไก่ ไก่น้อย
<laughs> ก็สิแม่นไก่น้อยตัว ก็มันจิบจิบ คันไก่ใหญ่มันก็ติกเตอร์ก็ตากไว้นั่นตัว เอาส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวทำหน้าที่ก่อน สำหรับช่วงนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ ขอบคุณทุกท่านครับ
สิว่าแต่ออกเก่งๆ
มันสิเมาดอกกะย่อม
โอ้ย บักสุกใหญ่เลยเนาะ
ขอบคุณแล้วคือบ่ปิดว่าซั่นเพิ่นว่า นี่พี่น้องมาโฮมแล้วครับบัดนี้ ต่อไปก็จะได้เก็บภาพนิ่งนะครับ ภาพนิ่งรายงาน
บ่ติงเด้
เออ นั่งอยู่ซั่นละ นิ่งหมดทุกคนว่ะ
ที่นั่งเนี่ยว่าหยังนี่บ่ได้กินน้ำ หิวน้ำ
ยุงมันน้อยหน่อยเด้ อันยุงเอาไปทางคนแต่ว่าต้องมีแนวสา
นี่ล่ะ ไอ้อาร์ตรักษา
นี่ครับ เจดีย์วัดป่าโนนสวรรค์ นี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ เห็นบ่ครับ บ่ว่าพี่น้องขอเบิ่งก็เลย เอาให้เบิ่งนะครับ ต้นไม้บังครับ เห็นบ่ชัด เห็นแต่ยอด
โอ้ย เบิดแบตไว้ในเนี่ย
เก็บเห็ดได้ก็
อันกล้องไลฟ์สดตัวนี้ แบตใส่จนอาทิตย์หนึ่งก็บ่หมด
โอ้ย ย้อนเก็บแน่
เพราะว่ามันชาร์จเรื่อยๆ ก็มันสิหมด เพิ่นก็ไปชาร์จ เอา ขอจบแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขายหยังเด่น
ขายเห็ดแนวเก็บเห็ดแนวเอาไปขาย
ว้าย อย่าเด้อ อย่าเด้อ
นี่ละไปขาย เอาไปเก็บให้หมู่มาปลูกนี่แหม
หยุดการสตรีม ตกลง
เอาไปปลูก เอาไปส่งโรงเรียนเมื่อวานนี่